ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
เออ
แล้วก็เพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับผม
ขนาด รถเหรอได้นี่ ขับรถที่ 3-4 พันคุณบ่
นะครับ วันนี้ช่างกบจะพามา
ขับรถ
เช็คซ่อมนะครับ เป็นเครื่องซักผ้านะครับ หน้าตามัน พอดีว่า
เออ
เป็นของ ช่างนะครับช่างแถวบ้านช่างกบนะครับ
โอ้ตายตายตาย สะพ่อเขาเจ้ารวยดอกเว้ยเขาเจ้าเอาอันคักปานนั้นนะ
เขาได้ทำการ ซ่อมแล้วนะครับทำการซ่อมแล้วแต่ว่า น่าจะทำไม่ได้นะครับ เขาบอกว่า
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาไป ทำให้หน่อยนะครับทำการซ่อมแล้ว
อ่า
เป็นของคน
ค่ะ
รู้จักบอกงี้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ช่างกบไม่รู้นะครับ ผม ก็มีมาให้ซ่อมก็ซ่อมครับผมไม่มีปัญหานะครับ
เออ
ก็คืออาการนี้ นะครับ เดี๋ยวรุ่นมันนะครับ ช่างกบไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไร เขาก็ให้มาแค่นี้นะครับ รุ่นมันน่าจะเป็นอะไรอะ WA อันนี้ประมาณ เนี่ยนะเขาบอกว่าประมาณ 11 โลนะครับ น่าจะเป็น WA 11 F5 นะครับ F5 S3 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้
เออ
เพราะว่าเครื่องอยู่กับช่าง
โอ้
คนที่เขาเอามาให้ซ่อมนะครับผม ก็จะลองซ่อมดูนะครับว่าได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็คงต้อง ซื้อบอร์ดใหม่เปลี่ยนนะครับ เขาจะยำมาเยอะขนาดไหนนะครับ
อืม
เขาก็
พอมันแพงเกินอ่ะมันแพงเกินพี่นา
ตัดทำอะไรมาให้หมดแล้วนะครับผม
หนูว่า
ผ่าบอร์ดมาให้แล้วนะครับ ช่างกบก็จะทำการไล่ดูนะครับ
เออ
เขาบอกว่าเขา ซ่อมเขาดูใน YouTube นะครับ ไอ้ที่ว่า YouTube เหมือนช่างกบลงเนี่ยโทษที ขอโทษครับ <laughs> พอดีกล้องมือไปโดนก่อน ช่างกบเหมือนช่างกบลงใน YouTube นะครับ แต่ว่าอาการนี้ช่างกบไม่ได้ลงนะครับ <laughs> ไม่มี
อืม
เป็น อาการที่ว่าบอร์ดจ่ายไฟนะครับ ที่ช่างกบลงมันจะมีบอร์ดจ่ายไฟต่างหากนะครับนี่ตัวนี้
เจ็บเจ็บใจเลยนะแบบโอ้แบบ บ่อันนั้นนะขนาดคนที่บอกว่าเคยบอกว่าอันนั้นกันโอ้
ช่างกบเคยลงนะครับแต่ อาการตัวนี้มันกด
แต่ว่าผัวค่อย
เปิดปิดได้กดได้ทุกอย่างยกเว้นกดสตาร์ทนะครับ
บอกเลยว่า ถ้าเป็นผัวหนูนี่
โอเคมาดูนะครับปึ๊บ
ไม่ถึง บอกเลย
มาดู ไฟแดงไฟตรงนี้กระพริบติดอยู่เนี่ยกดปึ๊บ กดได้ นี่ครับ มันกดดังต้องแต้งต้องแต้งเนี่ยนะ กดดังนะครับ กดดังต้องแต้งต้องแต้งไม่ได้เงียบนะครับเนี่ย แสดงว่าลายไม่ขาดนะครับ สังเกตดีๆ แต่ถ้ากดปุ๊บ กดแล้วไม่ดังแสดงว่าลายขาดลาย ตัวปุ่มสตาร์ทขาดนะครับ อันนี้ กดได้ปิดได้ ปึ๊บ
ค่ะใช่ใช่ใช่
พอกดปุ๊บกดตัวอื่นได้หมดนะครับนี่ กดอย่างอื่นได้หมด ปุ่มอื่นได้หมดนะครับนี่ ได้ทุกปุ่มนะครับ
อืมอืมอืม
แต่กดสตาร์ทไม่ได้นะครับ ปิดได้นะครับ
คือสิว่าโอ๊ย
อาการนี้
มันแพงเลยอัน
ที่ช่างกบเคย
แม่นางเนาะก็สิว่าเนาะคุยกันเนาะผัวเมียเนาะ
ดูนะครับเคยดูใน YouTube ได้ศึกษาอยู่
เอากับเอาแพงอยู่เอาแพงอยู่
เปลี่ยน opto นะครับเปลี่ยน opto
คือว่าสิว่า
นะครับ รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนมาแล้วล่ะนะครับ อันนี้สายช่างกบนะครับช่างกบ เลือกมาต่อ
หยุด พี่นางอย่าไปทำอีกต่อไปหยุด
นะครับ จริงๆครับเปลี่ยนตัวนี้นะครับ opto มี 2 ตัว
หยุดอย่าไปอันนั้นกับเขาหยุดหยุด
อันนี้ opto ฝั่ง DC opto ฝั่ง AC นะครับสองฝั่ง คนละชุดนะครับอันนี้ส
หยุดไม่ต้องไปให้เขา
่วนมากมันเสียมันจะเสียฝั่งนี้ฝั่ง
ไม่ต้องไปไม่ต้องทำอะไรเพื่อเขา
DC นะครับอันนี้ฝั่ง AC นะครับไม่ค่อยเสีย opto ตัวนี้ ภายในวงจรมันจะมี ฝั่งขา1ขา2ขา1ขา2มันจะมีไดโอด2ตัวนะครับ ไดโอดหัวมันจะสับกันนะครับวัดแล้วมันจะขึ้นนะครับ มันจะขึ้นมันไม่ได้เสียนะครับส่วนมากจะเสียตัวนี้ นะครับส่วนมากจะเสียตัวนี้ อาการนี้ช่างกบยังไม่เคยซ่อมนะครับยังไม่เคยซ่อมเลย เจอครั้งแรกแล้วก็เพื่
จ้ะ ใช่ใช่
อนช่างแถวนี้แหละครับเอามาให้นะครับเป็นช่างนะครับไม่ใช่เพื่อนช่างแถวนี้แหละครับ
มันน่าเงินเกินไป
ตัวนี้ส่วนมากตัวนี้จะเสียนะครับ นี่เห็นไหมเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับรอยเปลี่ยนตัวนี้ก็แกะแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้วน่าจะเปลี่ยนไป2ตัวแล้วมั้งเปลี่ยนถูกหรือเปล่าไม่รู้อ๋อตัวเก่านะครับ
ทำไมเหรอมะ
คนละเบอร์มันคนละเบอร์นะครับ คนละเบอร์อย่าใส่แทนกันนะครับ มีปัญหาเพราะว่าไอ้นี้เป็นสำหรับไฟ AC อันนี้สำหรับไฟ
แม่ผู้ใหญ่บ้านค่ะ
DC นะครับ ใส่ไฟ DC มันจะมี ทรานซิสเตอร์แล้วก็ photo ทรานซิสเตอร์ photo แล้วก็ ไดโอดเปล่งแสงไดโอดอ่ะเป็นไดโอดภายในขา1 ขา
เออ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 รู้แล้วมันก็แค่นี้
2 มีตัวเดียวแต่ฝั่งนี้ไดโอดจะมี2ตัวสับกัน
เออเออเออแค่นี้ละ
สับหัวกันนะครับ ดูเลยนะครับไม่เชื่อ
โอเค
ดูใน Google ก็ได้นะครับ จะมีนะครับตัวนี้คนละแบบนะครับไม่เหมือนกันแต่ทำงานเหมือนกันนะครับแต่มันเป็น ไฟ AC ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไฟ DC นะครับ ก็เขาน่าจะเปลี่ยนแล้วล่ะเดี๋ยวมาวัดไฟดูนะครับมันจะได้5โวลต์ฝั่งนี้นะครับได้5โวลต์ฝั่งนี้ นะครับ วัดตัวนี้นะ ถ้าได้5โวลต์ก็คือมันก็ไฟมาแล้วก็วัดตัวมันดูนะครับส่วนมากมันจะช็อตนะครับมันจะรั่วอะไรประมาณนี้ นะครับ วิธีเช็คนะครับ ประมาณ5โวลต์นะครับไฟเลี้ยง เห็นไหมครับ 4-5 โวลต์ฝั่งนี้จะยังไม่มี มันจะสวิง นี่ครับเห็นไหม 0.6 0. อะไรมันสวิงขึ้นสวิงลงมันไม่เสียนะครับ แล้วมาวัดตัว opto นะครับ มันช็อตไหม ช่างกบจะทำเป็นแบบไดโอด นะครับ มันรั่วมันช็อตไหม ดูนะครับ มาวัดเทียบระหว่างของ AC ดูนะครับของ AC ขา1ขา2นะครับ มันจะขึ้น2ข้างนี่ 1.017 ฝั่งนี้เหมือนกันสลับ 1.017 นี่มันก็เหมือนกัน มาวัดเป็นไอ้นี่ดีกว่านะ เป็นมิเตอร์เข็ม จะได้เห็นกันชัดๆ นะครับ เตอร์เข็มนะครับผมดู ฝั่ง AC นะครับนี่ประมาณ15โอห์มสลับ ก็เท่ากันเพราะว่ามันมี โฟโต้ไดโอด2ตัวอยู่ข้างในนะครับเป็นไดโอด2ตัวอยู่ข้างในสลับหัวสลับบวกสลับลบกัน ส่วนตัวนี้ ถ้าขึ้นแบบเมื่อกี้นี่แสดงว่าช็อตรั่ว สลับปุ๊บ เห็นไหมครับ จะไม่ขึ้นไม่ใช่ ไม่ขึ้นนะครับ ฝั่ง DC นะครับฝั่งขวามือตัวฝั่งขวามือ แล้วก็ปุ๊บ จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแต่ตัวนี้จะขึ้นทั้งสองข้าง ฝั่ง AC นะครับฝั่ง DC จะขึ้นข้างเดียวก็คือไม่มีปัญหานะครับ แสดงว่าออโต้ไม่เสียนะครับไฟ5โวลต์ก็มีมานะครับผม อันนี้ฝั่งทรานซิสเตอร์ สัญลักษณ์มันจะเป็นทรานซิสเตอร์ โอเค ตัวรับแสงก็คือฝั่งรับแสงนะครับฝั่งรับแสง ไดโอดเปล่งแสงนะครับ อาการนี้ก็ต้องไล่ดูนะครับ มันจะมีวงจรมันจะมี รีเลย์ตัวนี้ก็ชอบเสียนะครับ รีเลย์ตัวนี้นะครับก็ชอบเสีย 12 โวลต์นะครับ ก็คือเวลาเรากดปุ๊บแดงแดงเรามากดตรงนี้แป๊ก รีเลย์จะทำงานดังแป๊กนะครับ ก็คือ ดังแป๊กแล้วมันถึงจะทำให้ วงจร รับไฟ AC เข้ามานะครับ หรือว่ารีเลย์มีปัญหาเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับเปลี่ยนกัน ตอนนี้เลยนะครับเปลี่ยนกันตรงนี้เลยเดี๋ยวไปหาก่อนแป๊บหนึ่ง คงไม่มีคงต้องแกะหาในบอร์ดนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวหาดูในกล่องเกะก่อน มีมาตัวหนึ่งครับน่าจะแกะไว้แล้วนะไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่มือแรกนะครับเป็นมือสองแกะไว้ แกะจากไอ้บอร์ดเก่าหลายตัวนะครับนี่เหมือนกันเลย เด๊ะๆนะครับ ตัวเดียวกันเลยก็ยังใหม่อยู่นะครับผม ใหม่อยู่ โอเคแต่ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับจะไม่วัดจะไม่อะไรนะครับ ก็จะเปลี่ยนดูว่ามันใช้ได้ไหมโอเค ถอดก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าใช้ได้ก็คือจบนะครับจบก็เป็นประสบการณ์ นะครับประสบการณ์ทีหนึ่งว่าตัวนี้มันมีปัญหา ครับ ขามันก็ดูขามัน ถอดก่อนแป๊บหนึ่ง ได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับก็เราก็ต้องไล่นะครับ ไล่วงจรกันอีกทีหนึ่ง ทีละ step แหละครับทีละ step นะครับก็ ต้องดูอีกทีหนึ่ง ไม่ยอมออกเลย ฝั่งหน้า contact มันจะ ออกยากนิดนึงนะครับ แต่ฝั่ง ขดลวดของมันฝั่งคอยอะครับขดลวดมันจะออกง่าย ยากนิดนึง ฝั่งนี้ออกยากแต่ฝั่งนี้เป็นขดคอย ขดลวดฝั่งนี้จะออกง่ายออกยากฝั่งนี้ออกง่าย โอเค ขาดแล้ว นะครับ แล้วก็งัดเลย งัดออกไหม โอ้โห นึกว่าไม่ออก ต้องโยกโยกดูก่อนนะครับว่าขามันออกไหม ขายังไม่ออก ยากมาก ไม่ต้องวัดไฟหรอกนะครับเพราะว่า บางทีรีเลย์มันหน้า contact มันอาจจะต่อมันจะไฟมาเลี้ยงรีเลย์นะครับแต่ว่า หน้า contact มันอาจจะมีปัญหานะครับอาจจะ ไม่แตะนะครับไม่แตะกัน เตะ ใส่ไปแล้ว บัตรกรีเลยครับบัตรกรีเลย จะได้ลองกัน จะเป็นจ่าหรือเป็นหมูหรือเป็น สารวัตรใหญ่ โอ เคนะครับ นี้ตัวเก่า มาดูกันนะครับ หมู่หรือจ่าหรือสารวัตรใหญ่ เสียบปลั๊กนะครับผม ปั๊บ ทำงานแล้วเห็นไหมครับ ตัวเลขขึ้น DE โอเคโอเคใช้ได้ครับ เวลาเรานี่เห็นไหมเวลากดปุ๊บ รีเลย์มันจะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเวลากด ปุ๊บเวลาเราปิด นี่ครับเห็นไหมเมื่อกี้รีเลย์มันไม่ดังนะครับ มันเปิดเฉยๆแต่มันไม่ดังเปิดขึ้น ปุ๊บเห็นไหมดังป๊อกแป๊กแล้วก็กด นี่ครับ มันเป็นฝั่งไฟ AC นะครับนะเห็นไหมดังแป๊กแป๊กอยู่ สังเกตดูนี่เปิดครั้งแรกก็แป๊กพอปิด เนี่ยเห็นไหมครับ ดังแป๊กนี่ถือว่าทำงานปกติเมื่อกี้รีเลย์แปลกนะ เมื่อกี้นี้เปิดได้แต่คือรีเลย์เสียงรีเลย์เลยเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีไม่ได้ยินนะเสียงรีเลย์นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่เห็นไหมได้แล้ว ก็ขึ้น DE นะครับประตู โอเคนะครับถือว่า คงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็คง จบคลิปอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับช่างมือใหม่นะครับ หรือช่าง คนไหนที่ยังไม่เคยนะครับยังไม่เจออาการนี้ก็ลองดูนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม